คือสรุปคือเป็นการคุยกันไม่ลงตัวหรือป้าไม่ยอมรับใช่ไหม
ไม่ขอพูดอะไร ขอโทษป้าไหมครับ ง่วงหนูไม่ได้นอน
พี่ได้ทำอะไรเขาไหม
เอาจริงหรือไม่จริง
เอาจริง ทางตัวของผู้หญิงเองก็คือคนก่อเหตุเนี่ยที่เขาให้การว่า เขาถูก ล่วงละเมิดทางเพศอะไรเงี้ยข้อเท็จจริงนี้เป็นยังไง
ก็พาเข้ามาเขาเดินปกตินะดูในคลิปเห็นป่ะ เขาไม่มีอาการที่บอกต้องลากอะไรเข้ามานะ เขานั่งคล่อมรถปกติ นั่งมาปกติเขามานอนในห้องที่มาที่แรกไม่ได้ทำอะไรเขา นอน เขาหาเสื้อ เปิดพัดลมผ้าห่มคลุมให้เขานอนปกติ จนค่อนแจ้งประมาณตี 3 ตี 4เขารู้สึกตัว เขาก็ถามว่า หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ก็บอกอยู่บ้านพี่ แล้วพี่ก็ถามว่า น้องๆบ้านอยู่ไหนเขาบอกอยู่ ซอยโกเบิ้ม บ้านอยู่แต่ก็กลางซอย
พี่ได้ทำอะไรเขาไหม
เอาจริงหรือไม่จริง
เอาจริง
ก็คุยกันปกติแล้วนะ แล้วก็คุยกันธรรมดากับเขานะแล้ว เราก็ถามเขาแต่เขาไม่ได้ขัดขืนอะไร
สมยอม
เขาไม่ได้ขัดขืน แล้วพอเช้าขึ้นมา เขาก็ ขอตังค์1,000แล้วเขาบอกจะไม่เอาเรื่องไม่แจ้งความตำรวจ แล้วพี่ก็พาเขามาส่งที่รามมีนาตอนเช้านะ พอรถเขาจอดอยู่นั่น ก็แค่นั้นต่างก็แยกย้ายกันแหละ
ก็ให้1,000ไป
ใช่
ก็จบด้วยดีไม่ได้แบบว่าโวยวาย
ไม่มีอะไรปกติมันคุยกันอย่างปกติเนี่ย เขาอัดเก็บกดอะไรตรงไหนไม่รู้นะแต่คือระบายนี่ฟังอ่ะ เขาบอกว่าระบายว่า ทำไมทางบ้านเขาทำไมใจร้ายกับเขา ทางครอบครัวเขานะเขาพูดอย่างเงี้ยประมาณ2 ครั้งหรือ3 ครั้งเขาพูดให้ฟัง
ตอนกลางคืนน่ะเนาะ
ตอนเช้าแล้ว
ตอนจะพาไปส่งอะนะ
ตอนเช้าแล้ว
เหตุการณ์มันก็เริ่มเลยจาก ตั้งแต่เราไปก็ตอนสักเย็นๆก็ไปถึงก็ไม่ได้สนใจก็ไปนั่งโต๊ะเราโต๊ะเดิม กะกิน2 ขวดก็กลับ พอกินสักพักกินหมดขวด เขาก็ ทักมาอย่างเขามาเมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนเริ่มก่อนแล้ว
เขาเป็นคนเราไม่ได้สนใจเราแก่แล้ว
เขาแซวอ่ะ เขาแซวว่าไง
เขาแซวว่า ลุง เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวก็พูดกัน แบบไง คือเห็นเขาเมามากอะเมาเรียกลุงเรียกพ่อเรียกพี่เรียกอะไรด่าแล้ว บอกไอ้หนู บ้านอยู่ไหนอยู่หลังไม่ตอบอยู่หลังโกเบิ้มชื่ออะไรก็ไม่บอก เอ๊ะเป็นลูกครูที่อยู่แถวเนี้ย เราก็จะกลับไปแล้ว เราก็บอกว่าหนูกลับไปเถอะกลับบ้านเดี๋ยวเมา แล้วกลับบ้านไม่ได้ กลับไปซะ เขาก็ไม่กลับ จนกระทั่งเขากินเหล้าจนเมา หมดสติ หมดสติไปเราทำไงดีวะเนี่ย เจ้าของบ้านก็บอกให้ไปนอนใน บ้าน มีนาก็บอกให้ไปนอนในบ้าน เขาก็ไม่เข้าไป เอาไง เราก็เลย เห็น <coughs> เพื่อนแล้วก็มีตำรวจอีกคนนั่งอยู่ตรงหน้าเซเว่น เราก็บอกว่าโทรไปบอกเฮ้ยมีคนแบบมา เมาเนี่ยให้ไปส่งบ้านตรงหลังบ้านโกเบิ้มเนี่ยเป็นลูกหลานครู มีคนไปส่งได้ไหมเนี่ยบอกนะ ปรากฏว่า ตอนโทรไปอ่ะมันไม่เชื่อ เราก็ไม่สนใจละกลับบ้าน ต้องผ่านเซเว่น อ้าวก็แวะมันอยู่กันเนี่ยเฮ้ยไปนะเอาเขากลับบ้านทีหน้าบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย แค่เนี้ยกูว่ากูเอามาไม่ได้แล้ว แต่เราก็ไม่อยากยุ่งด้วยเราไม่อยากไปใกล้ชิดไอ้พวกผู้หญิงอย่างเงี้ยเดี๋ยวปัญหามันเกิด